ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
มาฟิต
ไอ้ล่า เฮ้ยกูตัวให้ดม นึกถึงไอ้
การที่เราออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันอาจจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
จริงเหรอครับ
และสภาพทางเพศสูงขึ้น
มึงนึกถึงไอ้แต้มใส่บิกินี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกดอารมณ์สัตว์วันนี้เราจะมาพาฝึกเอลเด้ากันตามผมมา
เดี๋ยวผมกำลังไป อะไรครับตอนนี้คุณจะเล่นเครื่องเล่นอะไรเหรอครับ
LCG ที่เขาว่าแรงนักแรงหนา
ไอ้นี่มันซาดิสสุดๆ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูไอ้พวกที่มันเตะตะกร้อนะครับ แม่งทำเหี้ยอะไรกัน ไอเด็กเป็ด
เดี๋ยว
แล้วใครถ่ายอ่ะ
มึงไง
กูอยู่นี่
มึงถ่ายเหรอ
กูเต้น
กูถ่ายอยู่นี่ไง
ถึงถ่ายถึงถ่าย
เพลงอะไรใครเต้นน่ะเอ้ยเจ้ามึงไม่เต้นมึงมาถ่าย
เฮ้ยลำโพงบลูทูธกูอยู่
ไหม
ในเบาะรถอะ
จัดเต้นให้
เลื่อน
ตึ๊ด
เฮ้ยไม่กูไม่เข้าทีละคนดิเต้นทีละคนดิเข้าทีละคนเว้ย
ไอ้เหี้ยสัตว์ เดี๋ยวขนาดไม่ได้ปะ
บ้ากูไม่ถนัดเต้น
อ่านไม่ได้
เห็นมาดอกบอลดิ ไอ้มาร์คขายมาดอกบอลดิ เออกูก็ไม่ถนัดเต้นว่ะถนัดเต้นอย่างเดียวไอ้มาร์คได้ไหม
เออกูไม่ถนัดเต้น
กูจะโชว์
แต่ถ้าไอ้ดูดยาเส้นเนี่ยกูถนัดจัง <laughs> ดูดแค่ยาเส้นนะกูนะ
ไหนวะ นั่นไม่เจอวะ
อยากเต้นมันมึงเมากาวไอ้สัตว์
ไหนวะไม่เจอวะ
บักแดนเปิดเพลงครับ บักแดนเปิดเพลงว่าเบื้องหน้าเนี่ยเป็นยัง
โอ้ยกูโล
หัวเราะ
ดูคนเมากาวนะครับดูคนเมากาว
มาแบบ
<laughs>
กลับกู
เฮ้ยรถกูอะไรมาดิ
เฮ้ยปะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มึงไม่ถ่ายกูวะ ไอ้ปลาล้ำหน้าเต้นครับ